สวัสดีครับ ผมชื่อนายธิวัฒน์สุภสลิงคารมหกทับสามเลขที่ห้า สวัสดีครับ ผมนายสุวีแซ่ซื้อมหกทับสามเลขที่แปด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัชพลและกิตปิดามหกทับสามเลขที่สิบ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปัชกรยิ้มแย้มเลขที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวจิรภาดวงแก้วงามหกมหกทับสามเลขที่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพนัญญาชัยธรธาดามหกทับสามเลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปณิตาเจริญการค้ามหกทับสามเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนิดาไสธรธาดามหกทับสามเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัญพรเต็งสุทธิวัฒน์มหกทับสามเลขที่สามสิบสองค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวมณิสรวิสารธรรมกรมหกทับสามเลขที่สามสิบสามค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอุมาพรมั่นเพชรเลขที่สามสิบสี่มหกทับสามค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาเสนอเรื่องอุตสาหกรรมแร่ แร่เป็นทรัพยากรธรรมชาติโดยกระบวนการทางธรณีวิทยาภายในโลกและที่ผิวโลกแร่คือธาตุหรือสารประกอบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยมีองค์ประกอบเป็นช่วงมีโครงสร้างและสมบัติเฉพาะตัวส่วนสินแร่คือกลุ่มของแร่ต่างๆที่มีปริมาณมากพอใช้เป็นวัตถุดิบนำไปหลอมเหลวหรือถลุงเพื่อให้ได้โลหะจำแนกแร่ตามประโยชน์ได้เป็นแร่ประกอบหินกับแร่เศรษฐกิจแร่ประกอบหินหมายถึงแร่ที่เป็นส่วนประกอบของหินเช่นหินแกรนิตประกอบด้วยแร่ควอตซ์แร่เฟลสปาร์และแร่ไมกาแร่ที่เป็นส่วนประกอบของหินแยกออกมาใช้ประโยชน์ได้ยากจึงต้องนำมาใช้โดยตรงเช่นใช้ในกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์อุตสาหกรรมก่อสร้างค่ะ
แร่เศรษฐกิจหมายถึงแร่ที่มีค่าทางเศรษฐกิจและมีปริมาณมากพอที่จะนำมาใช้ประโยชน์ทางอุตสาหกรรมอาจแบ่งออกเป็นสองประเภทคือแร่โลหะและแร่อโลหะตัวอย่างแร่เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยเช่นหินปูนยิปซัมสังกะสีดีบุกเหล็กรวมทั้งแร่อโลหะที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงเช่นถ่านหินเป็นต้น
ธาตุต่อไปนะครับคือแทนทาลัมสัญลักษณ์ ที เอ เลขอะตอมเจ็ดสิบสามสถานะของแข็งแหล่งที่พบในประเทศไทยคือจังหวัดรามพังงาและภูเก็ตประโยชน์ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และใช้ในการผลิตอวัยวะเทียมในการศัลยกรรม
ธาตุทังสเตนนะคะสัญลักษณ์ W เลขอะตอมเจ็ดสิบสี่มวลอะตอมหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดแปดสี่สถานะเป็นของแข็งแหล่งที่พบแถบภูเขาสูงในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเหมืองห้วยหลวงทางตะวันตกของลุ่มน้ำยวนประโยชน์ใช้ทำหลอดทำหลอดไฟฟ้าทำอาวุธสงครามทำมีดสารเรืองแสงของทังสเตนนำมา แต่งแก้วหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
ธาตุต่อไปนะครับคือไนโอเบียมสัญลักษณ์ธาตุคือ เอ็น บี เลขอะตอม สี่สิบเอ็ด สถานะเป็นของแข็งแหล่งที่พบในประเทศไทยคือจังหวัดพังงาระนองและสงขลาประโยชน์ ในเชิงพาณิชย์ได้แก่การใช้ในรูปของเฟอร์โรนิโอเบียมใช้ทำโลหะเจียกับเหล็กกล้า
ธาตุเซอร์โคเนียม สัญลักษณ์ แซด อาร์ เลขอะตอม สี่สิบ มวลอะตอม เก้าสิบเอ็ดจุดสองสองสี่ สถานะของแข็ง แหล่งที่พบบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย ประโยชน์ หนึ่ง ใช้เป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ไอพ่นและจรวด สอง ใช้ทำถ้วยกระเบื้องโคมไฟ สาม ทำฉนวนกันไฟฟ้าแรงสูง
ทองแดงสัญลักษณ์ ซี ยู หมู่ หนึ่ง บี เลขอะตอม ยี่สิบเก้า สถานะเป็นของแข็งแหล่งที่พบในประเทศไทยมีจังหวัดเลย หนองคาย ตาก แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน ประโยชน์ของทองแดง อุตสาหกรรมการผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศ เหรียญกษาปณ์ ช้อนส้อมและมีด และท่อกลั่นในการเดินเรือทะเล
เพชร ไดมอนด์ องค์ประกอบทางเคมี คาร์บอน มวลโมเลกุล สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กรัมต่อโมล สี ทั่วไปเป็นสีเหลือง น้ำตาล หรือเทา มาจนถึงไม่มีสี น้อยครั้งจะเป็นสีฟ้า ม่วง ชมพู ดำ แดง ขาว ส้ม เขียว รูปแบบผลึก ทรงแปดหน้า โครงสร้างผลึก เหลี่ยมลูกตา ค่าความแข็ง สิบ แหล่งที่พบในไทย ภูเก็ต พังงา ประโยชน์ ใช้ทำเครื่องประดับ ใช้เป็นหัวเจาะและทำผงกากเพชร มรกต เอเมอรัลด์ สีเขียว รูปแบบผลึก รูปหกเหลี่ยม โครงสร้างผลึก เฮกซาโกนอล ค่าความแข็ง เจ็ดจุดห้าถึงแปด แหล่งที่พบในไทย จันทบุรี ประโยชน์ ใช้ทำเครื่องประดับ
ทับทิมองค์ประกอบทางเคมีอลูมิเนียมออกไซด์ระบบผลึกไตรโกนอลค่าความแข็งเก้าสีแดงแดงม่วงแดงเข้มแดงชมพูเนื่องจากโครเมียมความแข็งจำเพาะสี่แหล่งที่พบในประเทศไทยตราดจันทบุรีศรีสะเกษอุบลราชธานีประโยชน์ใช้ทำเครื่องประดับใช้ในอุตสาหกรรมนาฬิกา
สมาคม Yellow Sapphire องค์ประกอบทางเคมี อลูมิเนียมออกไซด์ สีเหลือง โครงสร้างผลึก ไตรโกนอล ค่าความแข็ง เก้า ค่าความถ่วงจำเพาะ สามจุดเก้าห้า ถึง สี่จุดศูนย์สาม จุดหลอมเหลว สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ องศาเซลเซียส แหล่งที่พบในไทย จันทบุรี ประโยชน์ ใช้ทำเครื่องประดับ
ไพลิน บลูแซฟไฟร์ องค์ประกอบทางเคมี อลูมิเนียมออกไซด์ สีน้ำเงิน โครงสร้างผลึกเฮกซาโกนอล ค่าความแข็ง เก้า ค่าความถ่วงจำเพาะ สามจุดเก้าห้า ถึง สี่จุดศูนย์สาม จุดหลอมเหลว สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ องศาเซลเซียส แหล่งที่พบในประเทศไทย จันทบุรี ประโยชน์ใช้ทำเครื่องประดับ เพทาย องค์ประกอบทางเคมีเซอร์โคเนียมซิลิเคตโครงสร้างผลึกเทตราโกนอน ค่าความแข็งเจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า สีน้ำตาลแดงเหลืองเขียวน้ำเงินส้มม่วงดำแล้วก็มีไร้สี ความถ่วงจำเพาะ สี่จุดหก ถึง สี่จุดเจ็ด แหล่งที่พบในประเทศไทยชลบุรีระยองประจวบคีรีขันธ์ ประโยชน์ใช้ในอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ เช่นทำอิฐทนไฟ
โทแปซไม่มีสีหรือสีเหลืองชมพู ส้ม เขียว แดง น้ำเงิน โครงสร้างผลึก ออร์โธรอมบิก ความแข็ง แปด ค่าความถ่วงจำเพาะ สามจุดสี่ ถึง สามจุดหก จุดหลอมเหลว สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ องศาเซลเซียส แหล่งที่พบในไทย พบทั่วไปในแหล่งดีบุกที่อยู่ในสายแร่เปกมาไทต์และในหินไดรเซนที่จังหวัดภูเก็ต พังงา นครศรีธรรมราช ระนอง ประโยชน์ ใช้ทำเครื่องประดับ
ดีบุกสัญลักษณ์ เอส เอ็น เลขอะตอม ห้าสิบ มวลอะตอม หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สถานะของแข็ง ลักษณะสีเทาเงินเป็นประกาย แหล่งที่พบในประเทศไทย ภาคใต้ทุกจังหวัด ภาคกลางและภาคเหนือบางจังหวัด ประโยชน์ ใช้เคลือบโลหะทำภาชนะบรรจุอาหาร ใช้ทำตะกั่วบัดกรี
ธาตุสังกะสี สัญลักษณ์คือ แซด เอ็น เลขอะตอม สามสิบ มวลอะตอม หกสิบห้าจุดสี่ศูนย์เก้า กรัมต่อโมล แหล่งที่พบในประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดตาก และจังหวัดเลย ประโยชน์ ใช้เป็นประโยชน์ในรูปแบบของโลหะเจือ หรือใช้เคลือบผิวเหล็กกล้าเพื่อป้องกันการขึ้นสนิมธาตุแคดเมียม สัญลักษณ์ ซี ดี เลขอะตอม สี่สิบแปด มวลอะตอม หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง การใช้ประโยชน์ ใช้เคลือบผิวเหล็กกล้าเพื่อป้องกันการขึ้นสนิม หรือใช้เติมในยาและสีค่ะ
พลวงสัญลักษณ์ เอช บี เลขอะตอม ห้าสิบเอ็ด มวลอะตอม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกศูนย์ กรัมต่อโมล สถานะของแข็ง แหล่งที่พบในไทย ลำปาง ลำพูน ชลบุรี จันทบุรี ประโยชน์ ผสมกับตะกั่วจะช่วยเพิ่มความทนทานให้ตะกั่ว ช่วยทำแผ่นตะกั่วในแบตเตอรี่
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิวัฒน์สุภสลิงคารมหกทับสามเลขที่ห้า สวัสดีครับ ผมนายสุพีแซ่ซื้อมหกทับสามเลขที่แปด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัชพล และกิตปิดามหกทับสามเลขที่สิบ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปุชกรยิ้มแย้มเลขที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวจิรภาดวงแก้วงามหกมหกทับสามเลขที่สิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพนัญญาสันทรธาดามหกทับสามเลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปณิตาเจริญการค้ามหกทับสามเลข ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิดาไกรพรธาดามหกทับสามเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพรเต็งสุทธิวัฒน์มหกทับสามเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมณิสรวิสารธรรมกรมหกทับสามเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุมาพรมั่นเพชร เลขที่ สามสิบสี่มหกทับสามค่ะ